สวัสดีนะครับทุกคนเนาะวันนี้ไม่มีอะไรมากวันนี้ มาอัดคลิปเตือนภัยสังคมนะวันนี้เนาะ สำหรับชาว TikTok ทุกคนเลยนะที่คนที่เล่น TikTok อะเนาะ คือมันมีกรณีเมื่อกี้เลยนะ โทรมา บอกว่าเป็นพนักงานของทาง TikTok จ้างกดไลค์ คลิปหนึ่งต่อคลิป ใช่คลิปต่อคลิปละ20 บาทมาครบเลย บอกพี่จะได้เงินประมาณ500 บาทต่อวันนะครับ สุดปะ เอ้ยแม่ง มิจฉาชีพมาแนวใหม่เลยต้องระวังกันนะเด็กๆน้องๆทั้งหลายนะในช่องนะครับ ระวังกันหน่อยนะครับทุกคนเนาะแล้วก็ลุงป้านะอาพี่ทั้งหลายแล้วก็น้องๆด้วยเนาะ ก็ต้องระวังกันนะตอนนี้มิจฉาชีพมาแนวใหม่แล้วนะแอบอ้างเป็นพนักงาน TikTok เรียบร้อยตอนนี้มาโอ้โหเป็นเจ้าหน้าที่ของทาง TikTok เลยนะบอกมาเลย โอ้ ระวังนะ คนแก่คนชราหรือพ่อแม่พวกทุกๆคนนะต้องระวังกันนะครับลุงป้านะอาพี่น้องนะแล้วก็เพื่อนๆทุกคนต้องระวังนะอันนี้นโยบายไม่ใช่นโยบายเลย โอ้โหมีแบบการโทรมาเป็นพนักงาน TikTok แล้วนะตอนนี้เนาะต้องระวังกันนะ มิจฉาชีพมันมีหลายแนวแล้วมันคิดแนวใหม่แล้วนะ เมื่อก่อนแต่โทรมาอ๋อพอดีเมรุวัดสร้างว่า ไม่มีเงินสร้างเมรุวัดนะขออนุญาตโอนเมื่อก่อนก็มีนะเมรุวัดก็มาเมื่อก่อนตอนนั้นโดนมาแล้ว มาทุกเรื่องมาทุกแนวไอ้นี่แนวใหม่ ดีนะที่เป็นผมนะผมเป็น VJ ด้วยไงเป็น creator นู่นนั่นนี่ในนี้ไง เนี่ยผมก็เลยโทรเมื่อกี้ผมก็เลยติดต่อไปทางแอดมินทาง TikTok แล้วไม่มีนโยบายนะทุกคนต้องระวังนะไม่มีนโยบายนะไม่ หากเป็นพนักงานของทาง TikTok โทรไปทางที่เมื่อกี้ที่ผมคุยอ่ะแต่มีการแจ้งว่าเป็นใครเป็นอะไรเนาะ ต้องระวังกันนะน้องๆแล้วก็ลุงป้าน้าอาทุกคนนะละอย่าหลงเชื่อนะครับผมเนาะ ผมไม่ได้โดนอะไรไม่เสียหายอะไรเลยผมออกมาก็คือผมเนี่ยโดนโทรมาคือโดนแอบอ้างว่าเป็นพนักงาน TikTok นั่นนี่เนาะ ผมก็ได้ออกมาอัดคลิปเตือนภัยนะตอนนี้ผมไม่ได้เสียหายอะไรสักบาทเลย ผมโอเคแค่อยากบอกความรู้ให้ น้องๆที่กำลังเรียนหรือน้องที่อยู่ระดับแค่ประถมหรือว่า ไม่มีคิดอะไรมากเนาะต้องระวังนะแต่แล้วก็คนแก่ต่างๆนะต้องระวังด้วยนะครับ ลุงป้าน้าอาทุกคนเลยนะครับต้องระวังด้วยนะ แล้วก็น้องๆพี่ๆก็อย่างที่ผมบอกไปนะเพื่อนๆด้วยเนาะ มันมีแต่ชีพมันมีหลายแนวนะช่วงนี้นั้นต้องระวังกันนะ เนาะวันนี้คลิปนี้ก็สั้นๆนะคลิปนี้เนาะ งั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะวันนี้มาให้สาระนิดนึงมาเตือนภัยสังคมนะทุกคนต้องระวังตัวกันมากๆนะ บ๊ายบายนะครับทุกคน